อีกหนึ่งข่าวใหญ่วันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้สนธิกำลังตรวจค้นบ้านพักเครือข่ายโกตี๋ไปเจออาวุธสงครามจำนวนมากเลยครับแล้วก็ขยายผลไปตรวจตู้คอนเทนเนอร์ที่อาจซุกซ่อนอาวุธไว้ที่ย่านบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ พลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่กว่า 30 นายเข้าตรวจค้นบริษัทไทยแม็กกรุ๊ปจำกัดซึ่งตั้งอยู่ในตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเนื้อที่ประมาณ 100 ตารางวา มีนายธีรชัยอุตรวิเชียรอายุ 54 ปี ชาวอำเภอเมืองสมุทรปราการเช่าพักอาศัย และเปิดเป็นร้านรับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า จากการตรวจค้นพบอาวุธสงคราม เครื่องกระสุนและระเบิดมือจำนวนมากครับ อาทิระเบิดขว้าง RGD 5 เครื่องยิงระเบิด ลูกระเบิดขนาด 40 มม และกระสุนขนาด 5.56 นาโต้กว่า 4,500 นัด นอกจากนี้ยังพบสมุดบัญชีหนังสือเดินทางและผ้าสีแดงเขียนข้อความว่าโกตี๋ปทุมธานีเบื้องต้นนายธีรชัยให้การว่าของทั้งหมดเป็นของนายวุฒิพงศ์กฎธรรมคุณหรือโกตี๋นำมาฝากไว้แต่ไม่ทราบว่าเป็นอาวุธจึงถูกควบคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อตรวจสอบว่าอาวุธทั้งหมดนั้นถูกนำมาเพื่อจุดประสงค์อะไร
ขณะที่ล่าสุดนะคะกำลังตำรวจและทหารกว่า100 นายค่ะไปตรวจค้นตู้คอนเทนเนอร์ในพื้นที่บริษัทแห่งหนึ่งที่ย่านสุขาภิบาล 6 อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ หลังจากที่ไปพบเบาะแสนะคะว่าอาจจะซุกซ่อนอาวุธเอาไว้ภายในตู้คอนเทนเนอร์แต่พอไปถึงก็พบว่ามีตู้คอนเทนเนอร์มากกว่า 2,200 ตู้ ก็ต้องรวมกำลังเข้าตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะใช้เวลาในการตรวจสอบตู้ละประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะคาดว่าอาจต้องใช้เวลาตรวจสอบตลอดทั้งคืนเพราะว่ามีเยอะจริงๆนะคะแล้วบางตู้เนี่ยก็ถูกยกขึ้นซ้อนกันหลายชั้นคือแค่ค้นเนี่ยก็มากพออยู่แล้วหนักพออยู่แล้วนะคะยังต้องประสานเอารถยกเนี่ยมาตรวจสอบอีกด้วยนะคะ
ครับ ตอนนี้เจ้าที่กำลังค้นกันอยู่ทันทีที่มีความคืบหน้าเราก็จะรายงานคุณผู้ชมให้ทราบทันที
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ